5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต GQ X Mission To The Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ Line My Shop แอดเลย @MissionToTheMoon
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ เรายังอยู่กับวิทยาศาสตร์แห่งความเหงานะฮะ เวลาเราพูดถึงคำว่าเหงาเนี่ย บางทีเรามักจะนึกถึงการ อยู่คนเดียวนะแบบว่า อยู่บ้านคนเดียวหรือว่า ไปที่ไหนเราก็ต้องอยู่คนเดียวไม่รู้จักใครนะครับ แต่บางทีเนี่ยการอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ตามลำพังเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเหงาเสมอไปนะฮะ ในหนังสือเรื่อง Solitude นะครับนักจิตวิเคราะห์อย่างแอนโทนี สตรอสได้แนะนำว่าบางครั้งเราก็ควรจะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับตัวเองบ้าง ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ เราลองนึกถึง นักเปียโน นะครับที่เก็บตัวซ้อมนะ นึกถึงนักเขียน นะครับที่ บางทีต้องบอกว่าใช้คำว่าปลีกวิเวกนะฮะเข้าถ้ำนะไปอย่างนั้นนะฮะคืออยู่คนเยอะมันคิดงานไม่ออกนะฮะ บางทีเราจะนึกถึงนักกีฬานะครับที่ไปซ้อมอยู่ในป่าในเขาก็มีนักปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแม้แต่พระ นักบวช นะฮะจริงๆก็หลายศาสนานะฮะก็จะมีหลักการของการ ปลีกวิเวกนะครับ อย่างศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมีการธุดงค์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าแม้แต่ คนธรรมดาธรรมดาที่อยากจะ เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับก็จะไป ฝึกวิปัสสนากรรมฐานอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องไปอยู่7 วัน 10 วันโดยไม่พูดกับใครเลยนะก็คล้ายๆก็อยู่คนเดียวแหละนะฮะคือนั่นอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวสักขนาดนั้นเพราะว่าก็ต้องเจอผู้เจอคนบ้างแต่ก็ไม่พูดกันหรือว่าพูดกันให้น้อยที่สุดนะครับในบางที่เขาก็ให้ไปอยู่แบบเป็นห้องเดี่ยวๆเลยก็มีนะฮะ จริงๆงานจำนวนมากเนี่ยเกิดขึ้นจากจังหวะแบบนี้แม้แต่บิลเกตส์เองยังมีช่วงเวลาที่เขาใช้คำว่า Think Week ก็คือเขาก็จะไปเก็บตัวนะฮะอยู่คนเดียวนี่แหละแล้วก็เอาหนังสือไปเยอะๆนะไปนั่งอ่านหนังสือช่วงนี้เขาจะคิดอะไรออกเยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยการค้นคว้าวิจัยของใหม่ๆหรือว่าการทำงานชิ้นใหญ่ๆเช่นหนังสือหรืออะไรแบบนี้เนี่ยจริงมันก็เกี่ยวข้องกับการอยู่คนเดียวเป็นเวลานานทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ซึ่ง ไม่ได้แปลว่าการอยู่คนเดียวนั้นจะเป็นเรื่องของความเหงานะฮะความเหงาในหนังสือเล่มนี้บอกว่าไม่ได้แปลว่า เกิดขึ้นเวลาที่เราอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราขาดทักษะในการเข้าสังคมแต่ปัญหาเรื่องความเหงาเนี่ย มันคือ จะเกิดขึ้นตอนที่เราใช้ทักษะที่มีอยู่ในการเข้าสังคมได้น้อยลง นะครับ เขาเลยเขียนไปถึง3ปัจจัยแห่งปัญหาความเหงา นะฮะ อันที่หนึ่งคือระดับความเปราะบางต่อการถูกตัดขาดทางสังคม ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน พูดง่ายก็คือ คำว่า social inclusion คือการถูกนับรวมหรือการเป็นพวกเป็นพ้องความรู้สึกนี้เนี่ยมันไม่เท่านะครับการเลี้ยงดูนะครับอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ต้องถูกกีดกันออกจากสังคมหรือว่าอยู่ในที่ที่สุ่มเสี่ยงต่อความรู้สึกที่เป็น social inclusion มันน้อยเนี่ยนะฮะความเจ็บปวดจะแตกต่างกัน นะครับความเจ็บปวดจะแตกต่างกันแนวโน้ม ทางพันธุกรรมและเรื่องของการเลี้ยงดูพวกนี้รวมๆกันเนี่ยเขาบอกว่าทำงานคล้ายๆกับ เครื่องปรับอากาศนะฮะคือจะเปิดและปิดสัญญาณเตือนถึงความทุกข์ใจต่างๆเมื่อความต้องการที่จะสานสัมพันธ์แต่ละคนได้รับการตอบสนองหรือไม่ได้รับการตอบสนอง อย่างที่ตั้งใจไว้พูดง่ายๆคือว่า level ของเรา ต่อเรื่องนี้ คือการถูกตัดขาดหรือถูกกีดกันทางสังคมเนี่ย level ของความรู้สึก ของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนรู้สึกเยอะ นะฮะจะเจ็บปวดเยอะบางคนรู้สึกน้อยนะฮะก็จะเจ็บปวดน้อย อันที่สองคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเองที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกถูกทิ้ง ในหนังสือบอกว่าการควบคุมตัวเองได้นั้นหมายถึงความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆโดยยังรักษาสมดุลต่างๆไว้ได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีรักษาสมดุลได้ค่อนข้างดีก็คือไม่ดำดิ่ง ลงไปในอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่แสดงภายนอกเท่านั้นนะ รวมถึงสมดุลข้างในด้วยนะครับเมื่อเกิดความเหงาขึ้นและความเหงาไม่ยอมหายไปเนี่ยมันจะเริ่มรบกวนความสามารถนี้และเกิดการควบคุมไม่ได้ขึ้นถึงในระดับเซลล์เลยนะซึ่งจะทำให้เราเปราะบางต่อปัจจัยกระตุ้นความเครียดต่างๆแล้วก็ยังลดประสิทธิภาพของกระบวนการการเยียวยาของร่างกายเช่นการนอนหลับ อย่างเงี้ยไปด้วยนะครับ อันที่3คือภาพแทนในความคิดและความคาดหวังรวมถึงการใช้เหตุผล ที่เรามีต่อผู้อื่นนะครับเราแต่ละคนจะสร้างกรอบประสบการณ์ของตัวเองผ่านการรับรู้ของตัวเองทำให้ณจุดหนึ่งอาจพูดได้ว่าเราคือสถาปนิกผู้ออกแบบโลกทางสังคมของตัวเองขึ้นมา ส่วนความรู้สึกที่เรามีต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นนั้นเรียกว่ากระบวนการรู้คิดทางสังคมหรือว่า social cognition นะครับ เมื่อเกิดความเหงาขึ้นเนี่ยวิธีที่เรามองเห็นตัวเองและผู้อื่นรวมถึงการตอบสนองที่เราคาดหวังจากผู้อื่นจะได้รับอิทธิพลอย่างมากจากความรู้สึกไร้สุข และความรู้สึกถูกคุกคามของตัวเราเอง รวมถึงความสามารถ ในการควบคุมตัวเองที่พร่องลงไปนะฮะ เมื่อความต้องการสานสัมพันธ์ไม่ได้รับการตอบสนอง สุขภาวะของเราจะถดถอยลงไม่ว่าเราจะมีความอ่อนไหวเปราะบางในระดับใดก็ตาม นั่นเป็นเพราะมนุษย์ในยุคแรกๆอยู่รอดมาได้เพราะว่าเรารวมตัวกันนะครับวิวัฒนาการมันเลยทำให้มนุษย์ต้องการพันธะที่แน่นเมื่อเราออกห่างจากเผ่าของเรานั้นในอดีตเนี่ย ก็เราจะมีกลไกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาหาคนเหล่านั้น นะฮะวิวัฒนาการเหล่านี้เนี่ยคือการคัดเลือกยีนที่ทำให้เราเกิดความสุข เมื่ออยู่กับคนอื่นและสร้างความรู้สึกไม่สบายใจขึ้นเมื่อต้องอยู่คนเดียวโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับยิ่งไปกว่านั้นวิวัฒนาการไม่ได้ทำให้เราแค่รู้สึกดีเวลาอยู่กับคนอื่นเท่านั้น แต่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงอีกด้วยนะครับ ซึ่ง หนังสือเล่มนี้ก็คือพูดถึงเรื่องนี้เป็นใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้เลยนะผลสำคัญยิ่งยวดที่ตามมาก็คือวิวัฒนาการหล่อหลอมเราจนไม่เพียงรู้สึกแย่เมื่อต้องอยู่ลำพังแต่เรายังรู้สึกไม่มั่นคงแบบเดียวกับเวลาเราถูกคุกคามทางกายอีกด้วย เราจะเห็นกันว่ากระบวนการการรู้คิดทางสังคมของเราเนี่ยนะครับ เราจะยอมรับความรู้สึกถูกคุกคามเหล่านี้เหมือนตอนเราได้รับอันตรายทางกายจริงๆร่างกายจึงตอบสนองไปตามนั้นเองนะครับ เมื่อเรารู้สึกโดนทิ้งเนี่ยเราจะคิดว่าตัวเราทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้แล้วในนามของความสัมพันธ์ แม้ว่าหลักฐานจะบ่งชี้ไปในทางตรงกันข้ามก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือ กระบวนการที่เกิดขึ้นซึ่งอย่างที่บอกนะมันอยู่ในยีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นความเหงานี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะมันเป็นกระบวนการอันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย เรียกว่าเป็นสัตว์สังคมก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันใน เรื่องที่ลึกซึ้งลงไปอีกนะครับในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความเหงานะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต GQ X Mission To The Moon Selective Edition.